ก็ไพ่บอกมา อี พี ที่ แปดสิบห้า นะคะ อันนี้ก็ให้พี่เพทูลัม เพนทูลัมเนาะเลือกให้อีกแล้ว พี่เขาก็เลือกมาสำหรับนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจักรวาลอยากจะสื่อสารอะไรกับทุกท่านในวันนี้นะคะ ข่าวลือที่เกี่ยวกับตัวเราอะค่ะ การนินทากาเลเหมือนเทน้ำต่างๆนานานะคะ คือเขาบอกว่าถ้าเราเก็บมาให้มันเป็นความทุกข์เราก็จะทุกข์ แต่ถ้าเราปล่อยผ่านนะคะ มันก็จะเป็นแค่เรื่องตลกตลกขำๆ ดูคนเล่นละครลิงฉากหนึ่ง ในลักษณะนี้นะคะ สำหรับใครที่ยังปล่อยวางไม่ได้กับคำนินทากาเล ก็ออกมาเถอะ อืม ออกมาเถอะ เพราะว่าเราเหมือนสายฝนนะคะ เราบังคับให้ฝนตกไม่ตก หรืออะไรยังไงไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้นั่นก็คือเลือกที่จะเดินออกมาจากคำพูดเหล่านั้น หรือเก็บตัวเองไว้กับสิ่งเหล่านี้ ต่อเลย คนที่เขารักและปรารถนาดีกับเราอะค่ะ ยังมีอีกเยอะแยะ กัลยาณมิตรในชีวิตเรายังมีอีกเยอะแยะ แล้วเราจะไปใส่ใจทำไมกับคำพูดคนที่ไม่ได้รู้จักเราดี ผลแห่งการที่พูดนินทาว่าร้ายคนอื่นนะคะ เดี๋ยววันหนึ่งเขาก็จะได้รับสิ่งนั้นด้วยตัวเขาเอง ความทุกข์ร้อนใจมันจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง เนาะ คนที่สร้างเรื่องนินทาว่าร้ายให้เรา เขาจะเศร้าหมองกับการกระทำของเขาเอง ฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ท่านควรจะทำณตอนนี้ก็คือ strong ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตก็มองซะว่ามัน มันคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือตัวเราเอง แล้วก็ความคิดเราเอง ความรู้สึกเราเองเท่านั้นนะคะ อย่าไป เขาบอกว่าทุกปัญหามันมีทางออก คำนินทากาเลหรือการโดนใส่ร้ายป้ายสี วันหนึ่งค่ะ ทุกอย่างมันจะคลี่คลาย วันหนึ่งทุกอย่าง ทุกคนจะมองเห็นเองว่าอะไรคือเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง ถ้าสมมุติว่าไพ่ปรากฏด้านนี้ขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็คือโดนแช่แข็งทั้งตัว แต่ว่าด้วยความที่ไพ่กับหัวกับหางเขาขึ้นมาด้านนี้ เขาก็บอกว่าวันหนึ่งอะค่ะ ทุกอย่างมันจะปรากฏชัดเจนเอง ให้เวลามันเป็นตัวพิสูจน์ว่าเราเป็นคนอย่างนั้นจริงไหม มีความสุขค่ะ มีความสุขกับสิ่งที่เป็น แต่เขาบอกว่าเป็นคนดีอะค่ะ มันก็เป็นสิ่งดี แต่การรู้ทันเล่ห์เหลี่ยม หรือความคิดคนอื่นที่เขาคิดจะเอาเปรียบเราอะ มันก็เป็นสิ่งที่เราควรจะฝึกฝนไว้ด้วยเช่นกัน เอาง่ายๆ เหมือนไพ่เขาจะบอกว่าเลิกโลกสวย อย่าโลกสวยในบางเวลาเนาะ อะไรดีก็ให้ชื่นชมจากใจ มาต่อสิ แต่อะไรที่มันแย่ค่ะ อะไรที่มันแย่ทิ้งมันไปเถอะ คนรอบข้างก็เหมือนกัน เพื่อนฝูงอะไรที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมคบแล้วแม่งชีวิตเสียเปรียบจังวะ พอเหอะไม่ต้องไปต่อ เนาะ เดินทางไปกับคนที่เขาจริงใจกับเราดีกว่า ความสุขอะค่ะ มันอยู่ที่ว่าเราจะเป็นอะไร เราจะสร้างสรรค์ให้ตัวเองยังไง เราจะทำอะไรให้ตัวเรามีความสุข อย่าไปคาดหวังความสุขจากคนอื่น เมื่อเราไม่คาดหวังความสุขจากคนอื่น เมื่อนั้นแหละเราจะเข้าใจความสุขที่แท้จริง แล้วเราก็จะได้ความจริงใจความอะไรต่างๆจากผู้อื่นกลับมาเอง เนาะ ฉะนั้นนิ่งๆไว้ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับคำนินทากาเลอะไรต่างๆ เฉยไว้ทุกอย่างมีผลแห่งการกระทำของเขา ใครคือต้นตอของการปล่อยข่าว เดี๋ยวเขาก็ได้รับสิ่งนั้นตามหน้าที่ของเขาเอง อ่ะ โอเค อันนี้คือสิ่งที่จักรวาลอยากสื่อสารกับทุกท่านนะคะ ทีนี้มาทำ pick a card ดีกว่า การตัดสินใจ อ่า ตัดสินใจเรื่องอะไรอ่ะ ตัดสินใจเรื่องอะไรนะ การตัดสินใจเรื่องการเงิน เนาะ เอาเป็นว่าลงทุนสิ่งนี้ เฮ้ย แต่ว่าอันนี้ก็ทำไปแล้วนะไพ่ เพิ่งทำไปไม่กี่วัน เปลี่ยนได้ไหม ขอไพ่เปลี่ยนได้ไหม อ่า โอเค คำถามคือสาเหตุ อ่า ถ้าใครติดขัดเรื่องการเงินนะคะ ณ ตอนนี้ถ้าใครติดขัดเรื่องการเงิน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสาเหตุของความขาดแคลน ของการขาดแคลน ในเรื่องความอุดมสมบูรณ์การเงินของท่านน่ะ เกิดจากอะไร อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่ท่านเกิดปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของการเงิน และควรจะแก้ไขอย่างไรเนาะ กี่โมงแล้วนะ พรุ่งนี้จะไม่มีก็ไพ่บอกมานะคะ เพราะว่าพอดีชาติต้องไปกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทราเนาะ ก็เลยจะไม่ได้ทำคลิป เดี๋ยวจะกลับมาทำอีกทีวัน อาทิตย์นะคะ สาเหตุของความขาดแคลนหรือปัญหาเรื่องการเงินเนาะ เกิดจากอะไร แล้วควรแก้ไขอย่างไร หกใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เลือกไว้ในใจได้แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเลย สำหรับท่านที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ สาเหตุจริงๆ คือการที่ท่านไม่คิดวางแผนในเรื่องการเงิน ไพ่ Justice อ่ะ เป็นไพ่ต้นธาตุของธาตุลมนะคะ เป็นไพ่ต้นธาตุของธาตุลม หมายถึงเรื่องระบบความคิดการวางแผนในเรื่องการเงินของคุณอ่ะ มันไม่เป็นระบบ พอได้มาไม่มีการวางแผน ว่าจะใช้ หนึ่ง สอง สาม อะไรสำคัญไม่สำคัญ มันเลยเกิดปัญหาในเรื่องของการเงินขึ้น วิธีการ สิ่งที่จักรวาลนี้เขาแนะนำเนาะ ก็คือให้คิดใหม่ทำใหม่ ให้ถ้าเป็นไปได้ควรมีบัญชีรายรับรายจ่าย หรือจดรายจ่ายที่เราใช้ในแต่ละวันนะคะ ให้เห็นภาพว่าเราเสียเงินไปกับสิ่งอะไรบ้างเนาะ แล้วค่อยๆมาแก้ไขในระยะยาวอะค่ะ ถ้าทำได้เป็นนิสัยปัญหาเรื่องการเงินของท่านจะดีขึ้น ความอุดมสมบูรณ์อะไรต่างๆของท่านจะดีขึ้น วางแผนก่อนใช้ ถัดมาท่านที่เลือกหมายเลขสองนะคะ ท่านที่เลือกหมายเลขสองเขาบอกว่าปัญหาในเรื่องของการเงินของท่านที่เกิดนะตอนนี้มันเป็นเพราะ หนี้สินรุงรังเก่าๆของท่านนะ หนี้สินรุงรังเก่าๆของท่านที่ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรความจำเป็นอะไรก็ตามเนาะ ตอนนี้ที่มันตึงๆหน่อยมันเป็นเพราะ อะไรเก่าๆ หนี้สินเก่าๆ ทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจก็ดี ตั้งใจจะเอาไปลงทุนแต่มันก็ไม่เกิดสักทีอะไรเงี้ยก็ดี วิธีการ แนะนำการแก้ไขนะคะ ในสิ่งที่ไพ่เขาแนะนำเขาเป็นอ่า เป็นไพ่ดีนะ อันนี้เขาบอกว่าจริงๆอ่ะสถานะทางการเงินหรือความอุดมสมบูรณ์ของท่านตอนนี้มันเริ่ม flow flow ขึ้นแล้วนะ มันเริ่มมีรายได้ มันมีอะไรมาเข้ามาแล้ว ไอ้พวกหนี้เก่าๆที่มีอ่ะมันก็ลดลงไปเปาะหนึ่ง ดีขึ้นในเปาะหนึ่ง มีทางขยับไปในเปาะหนึ่งเนาะ แล้วก็วิธีไอ้ในสิ่งที่เขาแนะนำนะคะ เขาบอกว่าพยายามอยู่นิ่งๆที่สุดเลย อยู่นิ่งๆ อย่าไปลงทุนอะไรเพิ่ม อย่าไปทำอะไรเพิ่มที่มันได้ใช้เงินเยอะ นะคะ อย่า อย่าเพิ่งไปทำอะไร แล้วก็เดี๋ยวพอค่อยๆใช้ไปค่ะ มีเงินเข้ามาก็ใช้แต่พอดีตัว แล้วก็ค่อยๆปลดที่มันเป็นภาระหนี้สินไป เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง น้ำแข็งมันกำลังละลายเนาะ ถ้าเป็นด้านนี้คิดหนักอยู่นะ ไปไม่เป็นเลยอะ เต็มสูบเลยอะ ถ้าเป็นหนี้รายวันก็แย่หน่อยอะ แต่ว่าโชคดีที่มันมีด้านนี้ มันก็จะค่อยๆละลายค่ะ จะมีคนเข้ามา มีโอกาสอะไรต่างๆเข้ามาที่ทำให้หลายๆอย่างมันดีขึ้นเองเนาะ ถัดมาท่านที่เลือกหมายเลขสามนะคะ ท่านที่เลือกหมายเลขสาม ปัญหาเรื่องการเงินของท่านเนี้ยไปลงทุนในสิ่งที่ไม่ควรลงทุน คิดว่ามันจะดี คิดว่ามันจะเป็นไปได้ แต่ที่ไหนได้ มันไม่ใช่ทางเราอะ แล้วมันก็ลงทุนไปเยอะแล้ว เสียเงินไปเยอะแล้วนะคะ วิธีการแก้ไขนะคะ ในเรื่องของการเงินนะตอนนี้เขาบอกว่า ให้พิจารณาตัวเองว่าสิ่งใดที่มันเหมาะสมกับเราจริงๆ สิ่งใดที่มันเหมาะสมกับเราจริงๆ ไม่จำเป็นต้องไปดูคนอื่นว่าคนอื่นเขาทำแบบนั้นแล้วดี คนนี้เขาทำแบบนั้นแล้วดี ให้มองแค่ที่ตัวเราว่ามันเหมาะสมกับเราหรือไม่ แล้วเมื่อเจอในสิ่งที่เหมาะสมกับเราจริงๆแล้วค่อยลงมือทำ ค่อยตัดสินใจที่จะไปเรียนรู้ ค่อยตัดสินใจที่จะใช้เงินกับตรงนี้นะคะ ในช่วงนี้ถ้าชีวิตยังไม่ได้คำตอบว่าสิ่งนี้มันใช่เราจริงๆไหม ตัวตนเราเป็นแบบนี้จริงๆไหม อย่าเพิ่งทำอะไรในเรื่องการเงินทั้งนั้น ถัดมานะคะ ท่านที่เลือกหมายเลขสี่ ปัญหาในเรื่องของการเงิน อุปสรรคในเรื่องการเงิน ความไม่อุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ หลักๆเลยอ่ะ ตัวถ้าลำพังตัวท่านเองประคองชีวิตด้วยตัวท่านเองอ่ะ มันไม่เดือดร้อนหรอก แต่ท่านต้องอุ้มชูคนอื่นอ่ะ โดยเฉพาะคนที่เรียกว่าครอบครัวญาติพี่น้องอ่ะ อันนี้คือปัญหาหลักเนาะ อันนี้คือปัญหาหลักแอบท้องร้องแหละ หิวข้าว อันนี้คือปัญหาหลักนะ ที่ถ้าถามว่าแก้ไขยังไงคือ ต้องคุยกันตรงๆแล้วแหละ เกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับทางบ้านว่า เราเป็นแบบนี้นะ เรารองรับได้แค่นี้ แล้วคือ เราสามารถช่วยเหลือได้แค่นี้ แต่ใดๆอ่ะ เราต้องเอาตัวให้ เอาตัวเองให้รอดก่อนเนาะ ต้องคุยกับทางบ้านให้รู้เรื่อง คุยกับญาติพี่น้องให้รู้เรื่องว่า เธอให้ฉันดำรงชีวิตชีพอยู่ได้ก่อน แล้วค่อยจะมาบังคับให้เราไปอุ้มชูหรือแบ่งปันใคร เพราะไม่งั้นน่ะ ตายหมู่นะ ตายยกหมู่ หลังจากนี้จะไม่มีใครพึ่งใครได้เลยนะ ต้องคุยกับญาติพี่น้องป้องแป้งคนในครอบครัวให้รู้เรื่อง ค่ะ ถัดมาท่านที่เลือกหมายเลขห้านะคะ โอ้ถ้าติดขัดเรื่องการเงินไม่ต้องสงสัยหมดไปกับความสวยความงาม หมดไปกับอ ของที่ประดับตกแต่งอะไรต่างๆนานา ไม่ว่าจะแต่งบ้านแต่งรถไป modify หน้าใหม่ทำศัลยกรรมอะไรต่างๆที่เป็นความสวยความงามค่ะ อยากให้สิ่งนั้นมันดี อยากให้สิ่งนั้นมันสวย เราก็เลยใช้เงินไปกับตรงนี้ แต่ถ้าถามว่า มัน ถ้าไพ่ใบนี้ถือว่าแบบช็อตเรื่องการเงินเลยไหมไม่ได้ช็อตหรอก เดี๋ยวพอถึงเวลามันก็จะมีเข้ามา แต่ในสิ่งที่ไพ่แนะนำเขาก็เลยแนะนำบอกว่าให้ค่อยๆทำไปทีละอย่างเนาะ ให้ค่อยๆทำไปทีละอย่างมองภาพรวมก่อนว่า ความคำว่าสวยอะคำว่าดีของเราอะมันคือแบบไหน แล้วก็ค่อยๆแบบเติมไปทีละอย่างไม่ใช่แบบไออยากทำตรงไม่ได้วางแผนก่อนไม่ได้คิดก่อนไออยากไปแต่งรถตรงนี้แล้วหนึ่งพอแต่งออกมาเอ้ยมันดูขาดอะไรไปทำสองสามสี่อะไรเงี้ยเอาไปเอามากลายเป็นว่าโทนสีไม่เข้ากัน เนาะให้วางแผนก่อนดีๆเนาะให้มองภาพรวมก่อนว่า อ่ะคำว่าสวยของเรามันคืออะไรเราจะจบมันที่ตรงไหนก่อนเราค่อยเริ่มลงมือทำ ถัดมาท่านที่เลือกหมายเลขหกนะคะ ปัญหาในเรื่องของการเงินของท่านเหรอเอาจริงๆไพ่ใบนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินเลยนะก็ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ดีนะหรือถ้าใครกำลังติดขัดขัดในเรื่องการเงินนะคะ เดี๋ยวจะมีเงินเข้ามาเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยมีโอกาสในเรื่องของการเงินเข้ามาไม่มีอะไรต้องห่วงเลยเนาะสำหรับท่านที่เลือกใบที่หกดีใจด้วย ไม่ได้ติดขัดไม่ได้มีสาเหตุแห่งการติดขัดเพราะอะไรทั้งนั้นถ้าสมมุติว่าไพ่อะมันขึ้นมาหัวเนี้ย มันก็คือ การติดขัดเพราะว่า อ่าเหมือนการลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่างที่มันเป็น ธุรกิจครอบครัวหรือธุรกิจที่เราร่วมหุ้นอะไรกับคนรู้จักอะแล้วมันไปไม่ได้นะอันนี้คือถ้าไพ่ขึ้นด้านนี้นะแต่ด้วยความที่ไพ่มันขึ้นด้านเนี้ยเขาก็เลยบอกว่า ไม่ต้องกังวลอะไรเรื่องการเงินอะไรทั้งนั้นน่ะเออการเงินของท่านน่ะท่านที่เลือกหมายเลขหกโดยรวมก็ถือว่าดีดีเลยแหละมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภในเร็วๆนี้ส่วนใครที่กำลังติดขัดเรื่องการเงินไม่ต้องห่วงอ่ะมันจะมีโอกาสเข้ามามันจะมีโชคลาภเข้ามาแล้วมันจะ แก้ไขปัญหาไปได้โดย โดยดีเออไม่รู้จะอธิบายว่าไงนะคะก็จบลงแล้วนะคะในส่วนของก็ไพ่บอกมา เดี๋ยวเรามาฟังเสียงขันสักสามนาทีเนาะ พอดีชาจะต้องรีบเดินทางไปกรุงเทพต่อวันนี้ก็เลย ใจเย็น เมื่อวานค่ะหลังจากที่ฝึกเสียงขันเสร็จอันนี้บอกหน่อยเนาะ อ่าที่ชาติพูดบอกว่าให้ทุกคนตั้งความคิดอยากได้อะไรก็ขออยากอะไรใช่ไหมในความคิดของชาติอะชาติก็ตั้งว่าวันนี้ฉันขอเงิน หนึ่งพัน บาทเนาะเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็ใช้ชีวิตไปตามปกติของเรา ก็ พอเบ็ดเสร็จนะคะก็ตื่นเช้ามาตอนตีสี่วันนี้เนาะตื่นเช้ามาตอนตีสี่ก็เลยไปเปิด ดูมีข้อความว่าเงินเข้าก็เลยไปเช็คธนาคารดูปรากฏว่ามันไม่ได้มาแค่พันหนึ่งเบ็ดเสร็จมันได้มาประมาณ แปดพัน ของเมื่อวานที่เขาโอนมาเมื่อวานแล้วชาก็หลับอยู่อะไรเงี้ย ก็เลย อยากจะบอกทุกคนว่าไอ้ที่มาตีขันให้ทุกวันนี้ไม่ได้แบบมาหาจุดเด่นจุดยืนอะไรในชีวิตนะ อยากจะบอกว่าคลื่นความถี่เนี้ยมันมีพลังงานจริงๆ แล้วก็ชาติก็อยากจะถ่ายทอดให้ทุกคน ได้เข้าถึงอ่ะคลื่นความถี่นี้ด้วย เพราะว่าเมื่อเราเข้าถึงอะค่ะ เมื่อระบบความคิดระบบจิตใจเราอะมันมีความเสถียรขึ้นมีความถี่ขึ้น ทุกอย่างมันจะมีพลังอำนาจมากเลยนะ เราอาจจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้ แต่ตัวเราเนี่ยค่ะจะสามารถดึงดูดในสิ่งที่เราต้องการเข้ามาได้ ทุกอย่างมันจะถูกจัดสรรขึ้นเอง ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวหาว่าขายของอะมาตีขันก่อน วันนี้จะไม่พูดอะไรเยอะนะ ตีขันเสร็จก็ ใครอยากรู้ว่าจะตั้งจิตยังไง ฟอกอารมณ์อะไรยังไงก็เดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังเอา เพราะว่าวันนี้พอดีชาติต้องรีบเดินทางนะคะ สำหรับก็ไพ่บอกมาวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครอยากรู้วิธี การฟอกจิต หมายถึงว่าไม่ใช่ฟอกจิต ชำระล้างสิ่งที่ไม่ดี การตั้งจิต การอะไรขอพรก็เดี๋ยว ดูคลิป ย้อนหลังอื่นๆ อี พี อื่นๆเอาก็ได้ เพราะว่าชาติพูดไปเยอะอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ